ใครมีแผนจะมาเที่ยวนครสวรรค์กด save คลิปนี้ด้วยเจออาณาจักรที่ครบจบในที่เดียวมาที่นี่เขาก็จะมีทั้งร้านอาหารโซนน้องสัตว์ก็ยังมีให้ขับ
ไป โดย แล้ว
เอ ที วีจะมาปั่นเป็ดเรียนขี่ม้าที่นี่ก็ได้แถมทุกวันอาทิตย์ที่นี่จะมีถนนคนเดินด้วยแล้วก็มุมถ่ายรูปอีกมากมายที่นี่เลยทุกคนกองเสบียงฟาร์มที่นี่จะตั้งอยู่เยื้องๆกับสนามบินนครสวรรค์สังเกตได้ง่ายมากทุกคนเพราะว่าที่นี่คือใหญ่มากเข้ามาข้างในถ้าจะเดินให้ครบทุกโซนก็คือใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่นะเครื่องเล่นสำหรับน้องๆหนูๆก็มีร้านกาแฟแล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆมีจุดถ่ายรูปให้เราถ่ายหลายมุมเลยที่สำคัญที่นี่คือเข้าฟรีด้วยนะแรกที่พามาอันเนี้ยจะเป็นโซนร้านอาหารมาก็จะถูกรายล้อมไปด้วยสระน้ำแล้วก็น้องปลาคาร์ฟว่ายอยู่แบบเนี้ยอยากให้มาบุมๆแบบเนี้ยแนะนำให้เอาอาหารมาล่อน้องดูบรรยากาศที่เราจะได้เห็นตอนนั่งกินข้าวดีบรรยากาศก็คุ้มแล้วโซนอาหารของที่นี่ก็จะมีให้เลือกนั่งหลากหลายโซน
หรือ ได้ ด้วย พิกัด โดย สัน มาก โซน รี ก็จะ และ โซน เดิน ถ้า แล้ว แค่ โดย ไม่ว่า
จะเป็นโซนแบบนั่งโต๊ะโซนห้องแอร์ก็มีทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ร้านเขาจะมีดนตรีสดด้วยนะนี่ก็สั่งมาลองชิมหลายเมนูเมนูนี้แนะนำเลยว่าถ้าใครมาแล้วต้องสั่งซี่โครงหมูอบไม้มะดันอร่อยเมนูผัดสตอกุ้งที่ร้านก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายสไตล์อะทุกคนที่นี่เมนูส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านก็มีครบเลยนะเหลียงผัดไข่อันนี้ก็อร่อยใครมากับผู้สูงอายุชอบแน่ผัดไข่เค็มอันนี้ยกให้เป็น
หรือ และ วัน เม เป็นซี่โครง เม มี เม ใบ หมึก
the best ชาติก็คือจะหอมแล้วก็มันอะแนะนำเลยเขียวนมสดมะพร้าวอันนี้อร่อยมากเขาใช้มะพร้าวของที่ร้านเลยนะหอมชาเขียวกับมะพร้าวมากๆหวานที่ร้านเขาก็มี
รส ชา หอ ของ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง
มุมนี้คือบรรยากาศดีมากปั่นเป็ดชิวๆขึ้นมาถ่ายรูปบนสะพานก็ไปเล่น
หรือ แล้ว
เอ ที วี ต่อก็ได้
แล้วก็
ก็อย่าลืมแวะมาให้อาหารมานะทุกคนกำละ ยี่สิบ บาทเองมาโซนใกล้ๆกันเลยก็จะเจอกับน้องแพะปิกมี่แล้วก็กระต่ายยังมีแพะแล้วก็มีกวางด้วยอย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปเลยทุกวันอาทิตย์ที่นี่เขาจะมีถนนคนเดินร้านค้ามาขายของเยอะเลย
เดิน แล้วก็ยัง และ มี แล้วถ้าใครเดินทางมาเที่ยวแบบขึ้นรถไฟ
มาที่นี่ได้เลยทุกคนห่างจากสถานีรถไฟแค่ สาม กิโลเอง